สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธรรมวิสา ตันสงวนวงษ์ รหัสนักศึกษา 640137 คณะพยาบาลศาสตร์ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง ระบบโครงกระดูก Skeletal System ค่ะ โครงกระดูก เป็นโครงสร้างของร่างกาย ช่วยป้องกันอวัยวะบอบบางต่างๆ ที่เกาะเกี่ยวอยู่ภายในกระดูกแต่ละส่วนของร่างกาย องค์ประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่งภายในกระดูกคือไขกระดูก ขณะเดียวกันกระดูกยังเป็นแหล่งเก็บสะสมเกลือแร่ชนิดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแคลเซียมและฟอสฟอรัส บริเวณรอบกระดูกจะมีเนื้อเยื่อหนาห่อหุ้มอยู่เรียกว่า เยื่อหุ้มกระดูก ซึ่งเยื่อหุ้มกระดูกนี้ประกอบด้วยเซลล์กระดูกและหลอดเลือด ซึ่งจะนำเลือดมาเลี้ยงในส่วนของกระดูกชั้นนอก กระดูกชั้นนอกหรือเรียกว่ากระดูกทึบ ประกอบด้วยเกลือแร่สะสมอยู่เป็นวงกลมล้อมรอบท่อขนาดเล็กๆ ซึ่งเรียกว่าท่อฮาเวอร์เชียน เซลล์กระดูกรอบๆท่อฮาเวอร์เชียนจะได้รับอาหารและออกซิเจนจากหลอดเลือดที่ผ่านท่อฮาเวอร์เชียนที่ผ่านท่อเหล่านี้ และถ้าหากว่ากระดูกเกิดแตกหัก เส้นประสาทในท่อเล็กๆ ก็จะส่งกระแสประสาทไปยังสมอง เราจึงรู้สึกถึงความเจ็บปวด ส่วนกระดูกชั้นในนั้นมองดูคล้ายรวงผึ้ง และมีลักษณะเป็นร่างแหที่มีช่องว่างระหว่างกระดูก เรียกว่ากระดูกพรุน แต่ก็มีความแข็งแรงไม่แพ้ส่วนกระดูกทึบเช่นกัน ซึ่งถ้ากระดูกของคนเราเป็นกระดูกทึบทั้งท่อน ร่างกายจะหนักมาก ไขกระดูกจะมีปริมาณราวๆ 227 กรัม สามารถผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงได้ประมาณ 5,000 เม็ดต่อวัน สำหรับทารกในครรภ์ โครงกระดูกทุกชิ้นมีไขกระดูกแดงบรรจุอยู่ แต่เมื่อเจริญเติบโตถึงวัยผู้ใหญ่แล้ว จะพบไขกระดูกนี้เฉพาะในส่วนของกะโหลกศีรษะ กระดูกหน้าอก กระดูกสันหลัง กระดูกสะโพก และบริเวณตอนปลายของกระดูกชิ้นยาวๆ เท่านั้นค่ะ ระบบโครงกระดูกประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ 1. กระดูกอ่อน Cartilage ทำหน้าที่รองรับส่วนที่อ่อนนุ่มของร่างกาย เพื่อที่จะทำให้การเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น ป้องกันการเสียดสีเนื่องจากผิวของกระดูกอ่อนเรียบ จึงพบว่ากระดูกอ่อนจะอยู่ที่ปลายหรือหัวกระดูกที่ประกอบเป็นข้อต่อต่างๆ และยังเป็นต้นกำเนิดของกระดูกแข็งทั่วร่างกาย 2. ข้อต่อ Joints คือส่วนต่อระหว่างกระดูกตั้งแต่ 2 ชิ้นขึ้นไปมาต่อกัน เพื่อการเคลื่อนไหวของร่างกาย 3. เอ็น Tendon มีทั้งที่เป็นเอ็นกล้ามเนื้อและเอ็นยึดข้อ Ligament เป็นเนื้อเยื่อที่มีความแข็งแรงมาก มีลักษณะเป็นเส้นใยเหนียว ช่วยยึดกระดูกกับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ไว้ด้วยกัน 4. กระดูก Bone เป็นส่วนที่แข็งที่สุด โครงกระดูกในผู้ใหญ่ประกอบด้วยกระดูกจำนวน 206 ชิ้น ส่วนในทารกแรกเกิดจะมีกระดูกถึง 300 ชิ้น เพราะกระดูกอ่อนยังไม่ติดกันค่ะ มนุษย์มีกระดูกทั้งหมด 206 ชิ้น แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. กระดูกแกนกลางของร่างกาย มีทั้งหมด 80 ชิ้น ได้แก่ 1. กระดูกกะโหลกศีรษะ มีกระดูกหน้าผาก 1 ชิ้น กระดูกด้านข้างศีรษะ 2 ชิ้น กระดูกขมับ 2 ชิ้น กระดูกท้ายทอย 1 ชิ้น กระดูกขื่อจมูก 1 ชิ้น กระดูกรูปผีเสื้อ 1 ชิ้นค่ะ 2. กระดูกใบหน้า มีกระดูกสันจมูก 2 ชิ้น กระดูกกั้นช่องจมูก 1 ชิ้น กระดูกข้างในจมูก 2 ชิ้น กระดูกถุงน้ำตา 2 ชิ้น กระดูกโหนกแก้ม 2 ชิ้น กระดูกเพดาน 2 ชิ้น กระดูกขากรรไกรบน 2 ชิ้น กระดูกขากรรไกรล่าง 1 ชิ้นค่ะ 3. กระดูกหู มีกระดูกรูปค้อน 2 ชิ้น กระดูกรูปทั่ง 2 ชิ้น กระดูกรูปโกลน 2 ชิ้น 4. กระดูกโคนลิ้น 1 ชิ้น 5. กระดูกสันหลัง 26 ชิ้น ได้แก่ กระดูกสันหลังส่วนคอ 7 ชิ้น กระดูกสันหลังส่วนอก 12 ชิ้น กระดูกสันหลังส่วนเอว 5 ชิ้น กระดูกกระเบนเหน็บ 1 ชิ้น กระดูกก้นกบ 1 ชิ้น 6. กระดูกทรวงอก 1 ชิ้น 7. กระดูกซี่โครง 24 ชิ้นค่ะ 2. กระดูกระยางค์ ประกอบด้วยกระดูก 126 ชิ้น ได้แก่ 1. กระดูกไหล่ ประกอบด้วย กระดูกไหปลาร้า 2 ชิ้น กระดูกสะบัก 2 ชิ้น 2. กระดูกต้นแขน 2 ชิ้น 3. กระดูกปลายแขน ประกอบด้วยกระดูกปลายแขนท่อนใน 2 ชิ้น กระดูกปลายแขนท่อนนอก 2 ชิ้น 4. กระดูกข้อมือ 16 ชิ้น 5. กระดูกฝ่ามือ 10 ชิ้น 6. กระดูกนิ้วมือ 28 ชิ้น 7. กระดูกเชิงกราน 2 ชิ้น 8. กระดูกต้นขา 2 ชิ้น 9. กระดูกหน้าแข้ง 2 ชิ้น 10. กระดูกน่อง 2 ชิ้น 11 กระดูกข้อเท้า 14 ชิ้น 12 กระดูกฝ่าเท้า 10 ชิ้น 13 กระดูกนิ้วเท้า 28 ชิ้นค่ะ แบ่งตามลักษณะกระดูก 1. กระดูกยาว ได้แก่ กระดูกแขน กระดูกขา 2. กระดูกสั้น ได้แก่ กระดูกข้อมือ กระดูกข้อเท้า 3. กระดูกแบน ได้แก่ กระดูกซี่โครง กระดูกอก กระดูกสะบัก 4. กระดูกยาว รูปร่างไม่แน่นอน ได้แก่ กระโหลกศีรษะ กระดูกสันหลัง กระดูกเชิงกราน 5. กระดูกลม 6. กระดูกโพรงกะโหลกศีรษะค่ะ หน้าที่ของกระดูก 1. ช่วยรองรับอวัยวะต่างๆ ให้ทรงและตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่ 2. เป็นส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนไหว เช่น พาร่างกายย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง 3. เป็นโครงของส่วนแข็ง 4. เป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อต่างๆ และลิกาเมนต์ เพื่อทำหน้าที่เป็นคานให้กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว 5. ช่วยป้องกันอวัยวะสำคัญไม่ให้ได้รับอันตราย เช่น สมอง ปอด หัวใจ เป็นต้น 6. ทำให้ร่างกายคงรูปได้ 7. ภายในกระดูกมีไขกระดูกที่ทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือด 8. เป็นที่เก็บแร่ธาตุแคลเซียมในร่างกาย 9. ป้องกันเส้นประสาทและหลอดเลือดที่ทอดอยู่ตามแนวของกระดูกนั้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ